วันนี้เวลา 9:11 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 ฐานปฏิบัติการองอาจสุขกาย อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีของกองพลทหารราบที่ 6และกองกำลังสุรนารี ที่น้อมนำพระราชดำริไปปฏิบัติ ส่งเสริมกำลังพลให้ปลูกพืชผักปลอดภัย ให้ทหารเกณฑ์เรียนรู้การทำเกษตรแบบไม่ใช้สารเคมี เมื่อปลดประจำการจะได้รับเมล็ดพันธุ์พระราชทานนำไปปลูกที่บ้าน ให้มีผักปลอดภัยไว้บริโภค และนำประสบการณ์ไปประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้ปัจจุบันมีหน่วยทหารที่เข้าร่วมโครงการรวม 10 หน่วย เป็นศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้ 3 หน่วย สามารถผลิตพันธุ์ปลานิลจิตรลดาได้ตามเป้าหมาย ศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้ 3 หน่วย อยู่ในช่วงทดลองและเรียนรู้เรื่องการฟักและอนุบาลลูกไก่ ช่วยลดการสูญเสียได้70%และมีหน่วยผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้ 4 หน่วย มีเจ้าหน้าที่จากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดเชียงราย ตรวจเยี่ยมและให้คำแนะนำเรื่องการเพาะปลูกดูแล รวมถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างต่อเนื่อง สามารถขยายผลโครงการไปยังหมู่บ้าน โรงเรียนและชุมชน ตามแนวชายแดนได้แล้วกว่า 40 แห่ง โครงการทหารพันธุ์ดีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 ตั้งอยู่ในบริเวณฐานปฏิบัติการองอาจสุขกาย เริ่มโครงการตั้งแต่ปี 2564 มีพื้นที่ดำเนินงาน 32.6 ไร่ เป็นพื้นที่เพาะปลูก 16 ไร่ พื้นที่ปศุสัตว์ 2 ไร่ พื้นที่แหล่งน้ำ 11 ไร่ และพื้นที่อื่นๆ 3 ไร่ มีกิจกรรมที่น่าสนใจ เช่น เลี้ยงปลานิลจิตรลดา ได้รับพระราชทานพ่อแม่พันธุ์ปลานิลจิตรลดา 40 ตัว เลี้ยงในกระชังและปล่อยลงบ่อธรรมชาติ ปีที่ผ่านมาผลิตลูกปลาแจกให้ประชาชนเครือข่ายไปแล้ว 3 ครั้ง รวม 6,000 ตัว เลี้ยงไก่ประดู่หางดำ ไก่เหลืองหางขาว เป็ดบาบารี่ และเลี้ยงกบนาทุ่งกุลา มอบให้แก่ประชาชนรอบค่าย และกำลังพล นำไปเลี้ยงตามฐานปฏิบัติการ วันนี้กรมปศุสัตว์ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์เป็ดเทศกบินบุรี 12 ตัว ลูกเป็ดอีก 200 ตัว พร้อมเวชภัณฑ์สำหรับสัตว์ปีก เพื่อพระราชทานแก่โครงการทหารพันธุ์ดี หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 สำหรับปรับปรุงพันธุ์และผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานต่อไป แปลงปลูกผักปลอดภัย ปลูกผักตามฤดูกาล ผักที่เก็บผลผลิตได้ทั้งปี พืชเถาเลื้อยและพืชสมุนไพรนำไปประกอบเลี้ยงกำลังพล ที่เหลือจะแบ่งปันให้ประชาชนในพื้นที่รอบค่ายได้บริโภคผักปลอดภัย ส่วนหน่วยผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนอีสานใต้ มีแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทาน 4 ชนิด คือถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์เบอร์ 1 โหระพา มะเขือเปราะเจ้าพระยา และบวบเหลี่ยม ส่งเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย สะสมสำรองไว้ที่ศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้ ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมา ด้านการขยายผลโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยสู่สถานศึกษามี 3 แห่งได้แก่โรงเรียนบ้านน้อยหนองว่าโรงเรียนบ้านแท่นทัพไทยและโรงเรียนบ้านราชรักแดนสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับชุมชน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ทหารพันธุ์ดีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 เกี่ยวกับการทำเกษตรให้ประสบความสำเร็จ
ทำงาน พวกนี้ก็ มีประโยชน์ได้ทั้งความภาคภูมิใจความพอใจ ก็เหมือนว่าที่จริงบางคนก็บอกว่าที่ไม่ได้ เรื่องของการ มาเนี่ยก็เพื่อมา เป็นทหารเพื่อรบต่อสู้ก็ไม่ใช่ต่อสู้ของเราอย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ท่าน ตอบ ชาวต่างประเทศที่มาสัมภาษณ์ว่าที่จะสู้ใครสู้คอมมิวนิสต์หรือสู้ใครเขาบอกท่านก็สั่งว่าเรา ต่อสู้กับความยากจน ในการที่ทำเนี่ยก็ให้มันก็จะมีอยู่มีกินถึงแม้จะอาจจะไม่ถึงกับร่ำรวยแต่ก็มีกินก็สู้ จากความยากจนกลายเป็นคนพอมีพอกิน
จากนั้นได้พระราชทานถุงยังชีพแก่ผู้แทนทหารพรานและตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษได้แก่กองกำลังสุรนารีหน่วยเฉพาะกิจที่ 2 กองกำลังสุรนารีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 และหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 21 สร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ เวลา 12:41 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนบ้านราชรักแดนอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 ได้ขยายผลให้กับโรงเรียนบ้านราชรักแดนซึ่งเป็นโรงเรียนในเครือข่ายแห่งที่ 3 ของอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์โดยเริ่มดำเนินงานตั้งแต่ปี 2564 เป็นต้นมาเพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวและขยายเครือข่ายเกษตรกรปลูกผักปลอดภัยในท้องถิ่นโดยใช้พื้นที่ว่างเปล่าของโรงเรียนจำนวน 10 ไร่จัดทำเป็นต้นแบบการบริหารจัดการพื้นเพาะปลูกพื้นที่เพาะปลูกให้เกิดประโยชน์สูงสุดแบ่งเป็นแปลงปลูกผัก 4 ไร่และแปลงไม้ผล 6 ไร่ในระยะแรกได้จัดครูไปอบรมที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจำนวน 2 รุ่นเพื่อเรียนรู้ขั้นตอนกระบวนการปลูกผักการปรับปรุงบำรุงดินตามสภาพภูมิประเทศและได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักและกิ่งพันธุ์ไม้ผลพระราชทานของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริมูลนิธิชัยพัฒนามาทดลองปลูกเพื่อศึกษาการเจริญเติบโตปัจจุบันมีการขยายพันธุ์ผักสร้างเครือข่ายในชุมชนโดยรอบโรงเรียนและสามารถนำผลผลิตบางส่วนไปจำหน่ายลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือน นอกจากนี้ยังจัดทำโครงการการทำดินปุ๋ยหมักอินทรีย์ โดยจะรับซื้อเศษหญ้าและใบไม้แห้งจากนักเรียนในราคา 3 เข่ง 10 บาท มาจัดทำเป็นดินปุ๋ยหมักอินทรีย์ และจำหน่ายแก่เกษตรกรในพื้นที่ในราคาถุงละ 20 บาท ซึ่งนักเรียนจะได้รับปันผลภายหลังจากการจำหน่าย ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานเครื่องสับหญ้าแก่โรงเรียนบ้านราชรักแดนสำหรับใช้ในกิจกรรมดังกล่าวด้วย ด้านผลผลิตจากการดำเนินงานโครงการนำไปประกอบอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เมล็ดพันธุ์บางส่วนนำไปเก็บสะสมสำรองในฤดูกาลถัดไป ส่วนหนึ่งมอบให้กับผู้ปกครองนักเรียนนำไปต่อยอดในชุมชน ในการนี้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อนช่วยเพื่อนของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจำนวน 10 ชนิด และพระราชทานไก่พันธุ์ประดู่หางดำจำนวน 10 ตัว แก่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านราชรักแดน เพื่อนำไปขยายพันธุ์ในโครงการต่อไป โรงเรียนบ้านราชรักแดน เป็นโรงเรียนขยายโอกาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน นักเรียนชายและหญิงจำนวนทั้งสิ้น 142 คน ปัจจุบันได้น้อมนำพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาขับเคลื่อนและส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร พัฒนาอาชีพตามความถนัดอย่างเหมาะสม ทั้งยังเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนในพื้นที่ตำบลหนองแวง อำเภอละหานทรายจำนวน 9 โรงเรียน และเป็นแหล่งเรียนรู้ในการทำเกษตรปลอดภัยให้ประชาชนที่สนใจอีกด้วย ซึ่งการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ได้สอดคล้องกับสภาพสังคม และลักษณะภูมิประเทศ อันจะส่งเสริมและเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรอย่างยั่งยืน